สวัสดีครับกระผมนายจักรีแก้ววงษานักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 วิชาเอกการสอนภาษาไทยคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการสร้างห้องเรียนออนไลน์โดยแอปพลิเคชันที่ผมนำมาในการทำห้องเรียนออนไลน์นั่นก็คือ Classdojo นั่นเองครับเรามาดูกันว่านะครับว่า Classdojo นั้นมีฟังก์ชันอะไรบ้างในการสร้างห้องเรียนออนไลน์โดยการสร้างห้องเรียนออนไลน์ของผมมาผมก็สร้างในรายวิชาของภาษาไทยก็มีการทำ create ชื่อของห้องเรียนว่าภาษาไทยบอกกับเธอนั่นเองครับเพื่อความสนุกสนานในห้องเรียนนั่นเองเพื่อให้เป็นการคลายเครียดนั่นเองครับเราก็มาดูฟังก์ชันนะครับโอเคเราต้องการเพิ่มนักเรียนกี่คนเราก็สามารถกดได้ตรงนี้ได้เลยว่าเราต้องการเพิ่มนักเรียนที่มีชื่ออะไรบ้างแล้วก็พิมพ์ชื่อจริงเขาลงไปก็จะได้มาประมาณนี้ครับในส่วนของตรงนี้นะครับนักเรียนที่เป็นไข่คือนักเรียนที่ยังไม่เข้าห้องเรียนส่วนนักเรียนที่เป็นตัวการ์ตูนแล้วคือนักเรียนที่เข้ามาห้องเรียนนั่นเองครับ มันก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคือการฟังก์ชันจับกลุ่มเราสามารถที่จะสร้างกลุ่มได้เราอยากให้ชื่อกลุ่มว่า เมฆ แล้วก็เราก็สามารถเลือกนักเรียนได้เราต้องการให้นักเรียนกลุ่มไหนที่อยู่ในกลุ่มนี้ปึ๊บแล้วก็สร้างกลุ่มได้ก็จะขึ้นมาตรงนี้นั่นเองครับ โดยในส่วนของการให้คะแนนเราสามารถให้เป็นรายบุคคลหรือให้เป็นทั้งชั้นเรียนก็ได้สำหรับวันนี้ว่า วันนี้รติชลดา ทุกคนก็ได้ครับทุกคนทำงานส่งหมดเลยเราก็ให้คะแนนทั้งชั้นเรียน โอเคให้คะแนนใบงานปุ๊บให้คะแนนทั้งหมด5เราจะให้เดี่ยวก็ได้วันนี้ให้จิตพิสัยวันนี้รติชลดาทำ กวาดห้องก็ให้จิตพิสัย1คะแนนแต่พอดีว่า ในวันสอบ ในยนพโกงข้อสอบเราก็สามารถหักคะแนนในส่วนนี้ได้ครับแล้วก็กดเข้าไปหักคะแนนข้อสอบทุจริต อะไรประมาณนี้แล้วก็หักได้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ครับในส่วนของห้องเรียนนี้เราสามารถพูดคุยกับทั้งผู้ปกครองและก็นักเรียนได้แล้วก็มาที่แชทนี้จะลิงก์เห็นได้ทั้งผู้ปกครองแล้วก็ นักเรียนด้วยนั่นเองครับว่าเราต้องการโพสต์ห้องเรียนว่าวันนี้นะครับกรุณาส่งชิ้นงาน2ชิ้นที่ครูลงไว้ให้แล้วอะไรต่างๆหรือเราจะสามารถผู้ปกครองส่วนตัวไปหาใครก็ได้หรือเราสามารถเชิญผู้ปกครองเพื่อลิงก์กันกับนักเรียนได้นั่นเองครับ เรามาดูส่วนของ Story นี้เนี่ยสามารถโพสต์งานอะไรต่างๆได้ว่า นักเรียนควรทำอะไรบ้างหรือโพสต์กิจกรรมในห้องเรียนหรือกิจวัตรประจำวันต่างๆของเราว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้นักเรียนรับทราบนั่นเองส่วนปฏิทินก็จะเป็นเกี่ยวกับอีเวนท์ที่ครูต้องการทำให้ตัวเองรู้ว่าจะทำงานอะไรต่างๆต่อไปนั่นเองครับเกาะนี้ก็จะเป็นเกมที่ให้นักเรียนได้เข้าไปเล่นเกมต่างๆเราอยู่ในยุคที่เป็นยุค AI มันก็จะมีเกมต่างๆให้เล่น เกมนี้จะอยู่ในส่วนของตัวห้องเรียนที่เราสามารถเล่นไม่ว่าจะเป็นเกมคิดเลขเกมเตะบอลเกม วอลเลย์บอลหรืออะไรต่างๆเก็บเหรียญก็อยู่ในส่วนตรงนี้ของตรงนี้ครับเรามาดูฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือฟังก์ชันเพิ่มเติมตัวนี้ฟังก์ชันนี้จะสามารถ ใช้ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นจับเวลาเวลาให้เด็กทำกิจกรรมอะไรกิจกรรมหนึ่งก็จะสามารถจับเวลาได้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่ม อันนี้ก็สุ่มให้นักเรียนขึ้นมาทำกิจกรรมร่วมได้ ก็จะสุ่มได้รติชลดาอะไรประมาณนี้ครับมาในส่วนตัวจัดตัวกลุ่ม จัดตัวกลุ่มนี้ก็จะเป็นการสุ่มเราต้องการสุ่ม 3 อันสุ่ม3คน กลุ่ม 3 คนกลุ่ม 4 คนแล้วก็กดไปได้ ก็จะสุ่มให้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาในส่วนของระดับวัดเสียง อันนี้คือเราต้องการให้เด็กที่จะมีเสียงเบา หรือดังอะไรใน เกณฑ์หรือกฎในห้องเรียนที่เราตั้งขึ้นมาเราก็สามารถให้เด็กวัดในระดับนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการตั้งคำถามในห้องเรียนว่าเด็ก รู้จักอันนี้หรือเปล่าวรรณคดีที่รู้จักเด็กก็จะได้ร่วมกันตอบปัญหาได้คิดอะไรต่างๆ ด้วยนั่นเองครับ ครับมาในส่วนของการเรียนรู้เพื่อเพื่อนคิด อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับจิตวิทยาเพื่อทำให้เด็กผ่อนคลายนั่นเองแล้วก็มาในส่วนของเพลง อันนี้ก็จะทำให้เด็กผ่อนคลาย แล้วก็ในส่วนของเราลงงานเราสามารถลงงานในส่วนของ Story ได้ แล้วให้เด็กส่งงานทาง portfolio หรือส่งผลงาน โดยในส่วนของ portfolio มันจะโชว์ที่หน้าจอของเด็กอยู่แล้ว แต่ว่าในของครูผมยังไม่รู้จักว่าฟังก์ชันในตรงนั้นอยู่ในตรง iPad ของผมว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถโพสต์งานในตรง Story แล้วให้เด็กส่งงานมาในทาง ที่เป็นส่งผลงานได้ด้วยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆของ Classdojo เกี่ยวกับการสร้างห้องเรียนออนไลน์นั่นเองสำหรับวันนี้กระผมนายจักรีแก้ววงษาก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ